สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับสามทิดชาแนลเถ่าแต่แขวเตี้ยวยังนุ่มสวัสดีครับผม ครับกามาผมมาพอกับสามทิดอยู่นี่ครับอยู่หน้าลุงยัดเศร้านี่ มื้อนี้มันเป็นมื้อสันวันดีครับลุงยัดเราสียกเสาเอกเสาโท ยกล่างว่างโค้งไว้ครับ เพิ่นสี เฮ็ดเฮือนใหม่ใส่หญ้างามครับ แทนหลังเก่านี่ครับหลังเก่าของเพิ่น เพิ่นเทียดหมองอยู่หมองเศร้าว่าซั่นเถาะอันนี้มันสิเป็นของลูกสาวเพิ่นครับ เพิ่นสิยับย้ายออกมาพี่มื้อนี้สิเป็นเสามือยกเสาเอกเสาโทครับ มาหอดหน้าลุงยัดแล้ว
โอ้บังย่อมมีบ่อยู่บ่มีเลยลูก
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นก็ออกมาแล้วถ้าแต่พอ ใหญ่พาม เพีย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  พาเขามาหา พ่อครัวก่อนเขามาพ่อครัวพี่ทีละเฮ็ดหยังมื้อนี้
โอ้ ยกเอกเสา
โอ้มาครบทีมตัวนี้พี่ก้ม
เอาเนาะ
คุณแม่โอ้โหเมื่อวานนี่เพิ่นเตรียมอาหารบ่เอิ้นสามทิศเลย
โอ้ยอันไหนเขามา
โอ้คนมีการมีงานเนาะสามทิศเฮ็ดงาน
ธุระ ติดธุระธุระ
ช่วงสายๆนี่ก็ว่าสิได้ไปอยู่เด้
คนบ่หลายหรอก
คนบ่หลายดอกนี่กำลังเฮ็ดแนวกินครับอันนี้ฝ่ายพ่อครัวเฮา ได้อาหารสิงโตนั่นแหละกับปูกับปลาปลาแห้ง
ฟักเนี่ยเย็นมันคักเว้ย
เนี่ยเอ็นมันดื้อ
เนื้อขาไล่มาฟักจังไดพี่ปลาแห้งเพิ่นก็ได้ นี่กำลังสิต้มหยังบ่
เมื่อเพิ่นกินเบิดก้อนเลยไหม
ต้มเนื้อตินี่
ปรุงต้ม
อันนี้ต้มเนื้อต้มเนื้อไปเบิ่งหม่องเพิ่นสิเฮ็ด ปลูกเฮือนใหม่ใส่หญ้างาม ข้างนอกพุ่น
ว่าขานี่แม่เอามาใส่ทำไม
กำลังห่อหมากห่อผู้อยู่
หัวอาหารคือ
ผู้เฒ่าผู้โทก็ได้
หัวความหมายคือตกลงกันกับเมียมาว่าสิมาอยู่บ้าน
ย่ายได้หยังปะโตบ่คอเงี้ยตัวนี้ไหม อันนี้ปลาดุก
อัน
สุกแล้วล่ะ
ยังว่าอินโทรมาอยู่
บ่แต่ว่าก็บ่เนี่ย
พี่ มีผู้อื่นหรอกเป็นแต่พี่แต่น้องกันนี่ละ ปลาโตเสายังมาหลายแท้ เพิ่นที่เฮ็ด ส่งใดของเพิ่นบุเสาซ้ำนี่ครับ เสา เมตร80ประมาณ12เสา เพิ่นสละมองพื้นที่เพิ่นปลูกผักปลูก ของสวนเพิ่นนี่ออก พุ่นนะ ใส่เด้ นี่กำลังเตรียมครับเสาเอกเสาตัวเฮา เพิ่น ขุดหลุมเทพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนี่ เฮือนอยู่บ้านก็ให้ ลูกชายเพิ่นอยู่ เพิ่นออกมาอยู่พี่กับลูกสาวเพิ่นผู้หนึ่ง
ย้ำว่า
นี่เพิ่น ยับของเพิ่นน้อยทั้งพี่ เพราะว่าเพิ่นสิ อะไรก็พี่น้องเพิ่นสิขอไฟไหม มันต้องเฮ็ดเฮือนเป็นหลังแต่ว่าเพิ่นอันนั้นมันก็ขอได้อยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นอาจสิ ใส่เป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านหนองขามกับบ้านเรา มาจากบ้านหนองขามเนี่ยมันสิไกลกว่ามันสิบ่สายไฟมันสิบ่เปลืองก็มาจากบ้านเจ้าของนะครับ บ้านสามทิศนี่มันก็สิไกลกว่าบ้านนี้ นี่เตรียมแล้วเสาก็เตรียมแล้วยายนางก็ออกมาแล้วคุณ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นออกมาแล้ว มือแรกนี่ก็อาจสิมีการ ให้สู่ขวัญ แต่งแก่สู่ขวัญนะครับ สีส่งกันหลานชายลูกชายนี่แหละ ไป รับใช้ หน้าที่ทำหน้าที่ที่ทหารนะครับผัดสอง วันที่2 พฤศจิกายนนี่แหละที่2ที่3นะครับสิได้ไป รายงานตัว อยู่อำเภอพุ่นละ มือแรกสิเป็นงานของคุณพ่อสุริยะคุณแม่ไข่ครับ มือเดียวกัน ว่ามีแนวจุแนวจะบ่
ยินในเพิ่นนั่น
บ่เดี๋ยวบ่สิได้ นี่อยู่
บัวกับเครื่องหมดเด้อ
ทิศลาน
แม่นมา
บัวผู้เฒ่ามันบ่หัน
จุแล้วนี่
บัวหลายๆบัวผู้เฒ่าหลาย
ตับดีตับนะ
เบิ่ง เดี๋ยวนี่แม่นี่แม่เพิ่นจ้งไว้ให้พะนะพี่น้องทิศลาจ้งไว้3ทิศ บ่แม่นทิศลาดอกผู้อื่นทิศลาบ่คิดฮอดดอก
เปรี้ยหลายนะ
โอ้ยมันเปียแล้วมิแต่เฮ็ดปรุงซื่อๆเด้
เนาะ เปรี้ยหลายมันบ่แซ่บ
มันเละแล้วนั่นน่ะ ผมปรุงแล้ว
เต้าเต้าก็กันมันเปรี้ยมันบ่แซ่บ
ปรุงแล้วเด้ซีมนะมาซีมก่อน
หอมหุย
มีคนซีมให้ผมเนาะ
หวานเดตับ
นี่แม่นาย
กินตับเลย
นี่ไปปรุง
เอาให้เพิ่นเบิ่งจักคำแหน่
ผมปรุงแล้ว
หวานช่วยช่วยเยอะ
เร็วคำหนึ่ง ใส่เป็นลูกเต๋าไหม
มันกินข้าวข้าวติ
แม่น ฮะ
แซ่บแล้วซ้ำนี่
กินดิบเบิ่งจากมือกันหน้าบักอันกาแฟไฟแก้ข้าวก็มีเลยพี่น้อง
น้ำใส่ใจจริงละ
มันข่อยเลือกต้มไว้หลายอยู่
ฮึบ ขออนุญาตนะครับคนบ่กินดิบ
มีตำแหน่งตัวมีตำแหน่ง
เอาด้วย
เฮ้ยเป็นแต่แซ่บ
ชี้ให้น้องเขาด้วย
เดี๋ยว
จะไปยังล่ะ
พักน้ำพักน้ำ
โอ้พันผักน้ำ
คือตัว
เอาแก้ข้าววะเอาบักโซลาทอวะ
อ๋อเอาแล้ว เอาพูดแต่งกับแต่งให้ดีให้ดีครับ
เอาปั้นให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งดู ว่ามันจี
เมียงเมียงครับกินเมียง
ซุ่มอยู่ในขวดซุ่มอยู่ข้างนอกก็ได้กินที่ไรเขาเห็น
เนี่ย
มือปราบจอมเคียงตัวนี้เอาโอ้นั่นเห็นว่ามันหลุดลงแล้วเอาตัวไปใส่
สถานการณ์มันคือดอก
เฮิบ
เขาได้ขากันหลาย เอาอีดีเนี่ย เขาได้ขากันหลายๆกับแบบนี้ล่ะสร้างสถานการณ์แซ่บบ่แซ่บให้ตั้มทาเป็นตาแซ่บ
โคงแก้มตุนยูยุ อันนี้แนวกินครับสิเฮ็ดกินสิปรุงกิน อันนี้เฮาอยู่ในครัวเฮาจุเฮาจิ้มไปก่อน มามาพี่น้องมา เอาได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วบ้านนี้ มาแล้วมาแล้ว พอหมอพอพามเขามาแล้ว
เออมายังว่าสั่นสั่นเฮ็ดยาวเนี่ยละ
ให้เป็นว่าใช่โยดว่าเฮายัง
ขึ้นเฮียนไม้ใส่หยางาม
ดีงาม
โยกตีเออโยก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 ว่าแม่นขึ้นว่าผิดสามทิศกับว่าผิดว่าถือก โยกเฮียนไม้ใส่หยางามตัว
เป็นนี่ ประเพณีของบ้านเราหมู่ 8หน้าค่ำเลยนี่
อยู่เย็นเป็นสุข ขุนไส้ก็ได้
ประเพณีดีงาม
ไส้มันงามแต่ไส้ไหม
12ข้อง 14
ใส่เงินหมื่นเงิน
ไส้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน
ประเพณีของเตียงเขาว่าไปว่า
สามทิศ
ไว้ดูเลยเดี๋ยวมึงตกหลุม
ปลาถือใส่หลายๆวะ
มายามเด้อยามใส่
คือเอาแต่เหรียญใส่แท้คือบ่เอาแบ่งเอาแบ่งสีนั่นสีนี่ใส่แท้แน่นี่ไหม ไม่ใส่ตี ไม่ใส่สิบ่เสียบ่เนาะนี่
ใส่จนติดเตรียมมาตัวนั่นน่ะ
โอ้ยมีแต่สีเขียวพี่น้อง สีเทาไปใส่สีเทาไปใส่ในสีเทา
สีเทาสีแดงมีหมด
สีเทามีอยู่บ่ยาย
มันสีแดง
อยากได้แต่สีเทาล่ะ คุณเล็กเพิ่นก็เตรียมมาพร้อมแล้วคุณ มาวันนี้ พอสวดเราสิผ้าเว้าผ้าว่า แนวไหนมันดีมันงามเป็นสิริมงคล
พี่หนาไปทางไหนมัน
ได้เลือกงามย่ำดี
พยาภาพพี่หนาไปทางไหนพี่หนาไปทางไหน
กินไปทางไหนก็ได้บ่เป็นหยัง
ยายนาง
ไอ้เลือกงามย่ำดีวันดีสีมาฮอดแล้วบาดนี้สิยกเฮือนคำเฮือนคูนหนุน สู้อยู่ทรงลำลำรวยรวย บาดนี้
แม่ลิ้นนะแม่
คำคูนหนุนขึ้นเงินทองหลั่งไหลเข้ามาบ่อึดบ่อยาก
ดึงแขนมากกับ
ต่อไปนี่ฟังบาดนี้ฟังฟัง เอาบอนว่าแม่ไล่นี่เอาบ่
บ่
เอาบอนไปเขาง่องนี่เอาบ่
บ่เอาแล้วมันไม่งอกไม่แห้งบ่ดีบ่เอาบ่เอา
เอาบอนค่ำเก่าเอาบอนค่ำเก่ากองนี่เอาบ่
บ่เอาละบางหันบ่ดีให้เว้ย
เอาบอนข้องเก่ากำนี่กับเอาบ่
บ่บ่บ่มีพี่น้องให้ไปมึงเนี่ย
บ่บ่
เอาบอนค่ำเก่าหมื่นนี่เอาบ่
บ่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 
เอาบอนอยู่ซุมกินเย็นนี่ละเนาะสะเนาะ
นี่ละนี่ละมึงเย็นเป็นไงลดลงมานี่ละ
เอาเนี่ยละบอนเนี่ยเอามา
เอาไปหยังเงินทองของแก้วเอาไปเฮ็ดหยังกันบ่อยู่ดีไม่แห้งอ่ะ
มัดเลยมาพูดมาเนี่ย เข้ามา
อันตัว
มัดมามัด
เอามันอยู่ดีไม่แห้งมึงตัว
อายุมันควรยืนบัดเนี่ย
อันนี้เตี้ยงกันมาสอบไปถือเตียงเงินเตียงเงินกันยังบ่มีแห้งอยู่คนหนึ่งว่า น้องอยู่ดีไม่แห้งตัว มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงวันนี้ละมันอยู่ดีไม่แห้งนี่ละ
มันก็นี่กับภูครับ
บ่นี่ละ
เอ้า
มามัดเลยน้ำเนี่ย
ยายเฒ่า ยายเฒ่า
หาแนวมาผูกไว้แน่น
แม่ลุงหยัด
สอดเขานำกันรถ
อันนี้พ่อลุง
สอดเขาแน่
นี่แม่ลุงหยัดครับ เป็นยังแข็งแรงอยู่ เอา ซอยกัน ซอยกัน
ว่าแต่อย่าให้ปีนลง
ลองเจ้า
มันบ่แน่น
แม่นบ่
มัดไหม
แม่พุ่นก่อน
มันบ่ได้มัดใส่เสาเด้อ มันบ่แน่นเด้อ
มันอย่าไปนู่น พ่อมองไม่เห็น
ปากมัดในปาก
ห้ามปาก อย่าเว้า นั่งอยู่ซื่อ
พูด
เอา นั่นละ อย่าปาก อย่าเว้า
เจ้าอย่าเว้า
มาเสานี่บัดนี้
บ่ ห้ามแล้ว เสา แม่
คันไต้หวันธงสีแดงจุด
ยายนางคือนางงามแต่ยายนาง
เสียออกมาเด้
มาแม่ คุณลุง คุณลุง
อย่าฟัง
คุณลุง
เอา
เอาบัดนี้
กู้หมูสีนี่เอาบ่
เออ เดี๋ยวมันมี
บ่เอาว่า เอาบ่อนจิกจีหางนาคนี่เอาบ่ บ่เอาสิ
มันสิค่อยงามถือค่อยขี้ตัวนี้
เอาบ่อนงาเพิ่นตากห้อยถุงเงินถุงคำนี่เอาบ่เนี่ย
เออ บางนี่ละ
โอ้ นี่ละบ่มาก
นี่
สาธุ
ไม่เย็นแล้วก็มันจะทำหมดแล้วละ
เอา ได้มองดีแล้ว
ย่ามขึ้นขึ้นนอน
บ่ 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 มองตรวจกุ้มๆ มองหางขี้จีนี่บ่เอา
นั่นน่ะหิมนั่น
นอนคนละหม่องแล้วอ่ะ
เออ
มาแต่ตัวสั่นนั่นน่ะ มัดแน่นๆ ปะโถ ได้มองดีกระดอกกระเดีย
หอม
วันนี้เอาต้นใดขึ้นก่อน
มาเอาเสาขึ้นบาดนี้ วัยรุ่นไปไสเนาะ วัยรุ่นเนาะ
เอาละ เอานี่ละ เอามา ไอ้คนมาโยกให้เขาด้วย
เอาเลยบ่ ยกเลยบ่ เอา นี่เสาเอกขึ้นก่อน
เดี๋ยว
เพิ่นมา สิมีคำเว้าคำว่าเพิ่นแล้วแหม ให้เพิ่นเว้าเพิ่นว่าก่อน นั่น
มา มา
เอาไป โอ้ย จัดการเนี่ย
อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข
ใส่ไปทางไหน ใส่ไปทางไหน
มันเฒ่า
นี่เสาประมาณนี้ครับ ยกขึ้นแล้วก็สิประมาณนี้ เสาพอกระเทิน เพิ่นก็สิเทพื้นข้างล่างนี่ครับ สิเทพื้นปูนข้างล่าง
คำธรรมดาผมมีเพิ่นให้มาจับมากอดตรงนี้
มาไปเสาพุ่นมานี่
เอาไปเอา เฮ็ดเอา
เสาเอก เสาโท เสาค้ำ เสาคูน อ้าว คุณยายนาง พ่อยายนาง ยังยกนำเพิ่น
แสน 200,000
อ่า
มาค้ำเด้อเนี่ย
อ่าน อายุตัว เอา บาดนี้ เอา ยกเสาอัดมุมอัดแจไว้ เสามันสิบ่ซ้ำกันหรอกครับ หน้าเสาสิบ่ซ้ำกัน
มันตั้งได้แล้วน่ะ ตั้ง
อันนี้หน้าสี่ อันพุ้นหน้าห้า
มันว่าอยากมีหมู่มีพวกมีเฒ่ามีแก่นี่มัน
เอาตัวไม้มา
เอา ยกมาอัดไว้ ป้าเฮาบัดนี้ไปเข้าครัว พิธีการแล้วแล้ว พอสังเขป ตามฮีตตามคอง ตามประเพณี ตามความเชื่อของคนอีสานบ้านเฮาครับ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นว่า เป็นจังได๋ข้างใน คือจังทิดคม คือจังเป็นจังได๋ คือจังยกดูดยกดากดูด แต่ศิลาคือหน้าแดงนะครับ
อันนี้มาเสียบ
หน้าแดงแห้งบ่ออกบ่
เวลาของแต่ละอะไรแห้งบ่ออก
โอ้ย ไปหาเครื่องมือให้เขาปลูกอ้อยเขามาครับ
พี่คมก็สิปลูกอ้อยเดี๋ยวมื้อนี้
ว่าเดี๋ยวทิศนัดล่ะเขาไม่เกี่ยว
นี่ เอาเสาเอาหยังขึ้นไว้เรียบร้อยแล้ว ยกเฮือนใหม่ ใส่หญ้างาม ตัวพุ้นน่ะ เสาเอกเสาโทเฮา สง่า เสาแต่ละต้นนี่หน้าสิบ่ซ้ำกันครับ เอาตามลุงหยัดเราออกแบบ ออกแบบเอง สิเฮ็ดเองพร้อมเด้นี่ เฮ็ดกับน้องชายเพิ่นนั่นล่ะ น้องชายเพิ่นเป็นช่างอยู่ครับ บ่ได้จ้างได้ว่านผู้ใด มีแต่หาสามทิด ทิดลานี่ละ มาเฮ็ดซอยกัน มาเบิ่งนำกัน <coughs> ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นก็กินข้าวแล้ว ก็สิลาพี่ลาน้องละบัดนี้ คลิปมันสิยาวครับ
ไปเซิร์ชไปเฮียนพยายาม
กิน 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 มา มา มากินข้าว
น้ำขวดก็เลยผู้ใดบ่กินได้เปียก
มักสุก มักดิบ มักปลา มักเนื้อ มีหมด มักเจก็มี ผักหอมเราเตรียมไว้หมด บักถั่ว บักแตง ไป ไปพี่น้องไป ขออนุญาตไปกินข้าวก่อน มันสิสวยสิสายก่อน เพราะว่าเฮาสิมีงานต่ออีกอยู่ พาพี่พาน้องมายกเสาเอกเสาโท ลุงหยัดเราสิยกเฮือนใหม่ เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาใหม่ครับ หม่องเก่าปลวกกะเจาะ ไม้กะผุกะพังไปแล้ว ก็เลยสิยกใหม่เฮ็ดใหม่ครับ เอาสำหรับบรรยากาศอยู่นาลุงหยัดมื้อนี้ สามทิดก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไปครับ สามทิดขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับ เอาครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ